สวัสดีครับผมเก่งจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เช้าของวันจันทร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับสำหรับในคลิปนี้นั้นผมก็จะมาทำการอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันให้กับทุกท่านทราบเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับต้องบอกก่อนนะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของราคาเนี่ยหลายรายการเหมือนกันและก็มีหลายสินค้าเหมือนกันที่ร้านเรานะครับงดซื้อแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาประชาสัมพันธ์ทุกเรื่องให้ด้วยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มพูดคุยกันนะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลาห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าก็แค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณหนึ่งที่ครับลูกค้าก็รอรับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลยครับและนอกจากนี้เองนะครับเรื่องที่ต้องประชาสัมพันธ์นะครับก็คือราคารับซื้อขยะรีไซเคิลในประเทศไทยนะครับยังไม่มีราคากลางครับทุกอย่างเป็นราคาที่แข่งขันกันในพื้นที่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยู่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็คุณสามารถเอาราคาของผมไปเปรียบเทียบพิจารณาตัดสินใจใช้บริการได้เลยแต่ถ้าไม่ได้อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับคุณสามารถดูข้อมูลข่าวสารได้นะครับว่าราคาตัวไหนเป็นอย่างไรบ้างนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้ผมขอพาไปเริ่มต้นจากน้ำมันพืชก่อนเลยครับมาเริ่มต้นกันที่น้ำมันพืชก่อนเลยนะครับน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมจะพูดเหมือนเดิมเลยว่าห้ามเททิ้งเด็ดขาดผมอยากขอให้ลูกค้านะครับช่วยทำการกรองตะกอนเศษอาหารต่างๆครับพวกเศษหนังไก่เศษกระเทียมต่างๆนะครับกรองออกให้หมดเลยอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไขและทำการกรอกใส่ปี๊บมาได้เลยนะครับวันนี้น้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บนะครับผมอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเลยนะสเปคน้ำมันพืชนะครับคือถ้าใส่น้ำมันพืชมาเต็มปี๊บนะครับจะหนักอยู่ที่ สิบแปด กิโลกรัมน้ำหนักรวมปี๊บนะครับถ้าชั่งปุ๊บครบ สิบแปด กิโลกรัมนะครับผมก็จะเอาแท่งแก้วนะครับทำการดูดเช็คดูถ้าไม่มีไขไม่มีตะกอนจัดไปครับปี๊บละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมปี๊บครับแต่ถ้าไม่มีปี๊บไม่ต้องกังวลครับสามารถที่จะใส่ขวดใส่แกลลอนมาได้นะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาทนะครับน้ำมันพืชช่วงนี้ราคาค่อนข้างดีมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปต่อที่สินค้าตัวต่อไปกันครับและหมวดต่อมาครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่พลาสติกกันบ้างนะครับวันนี้นะครับพลาสติกแกลลอนนะครับอย่างที่คุณเห็นอยู่เนาะรวมถึงพลาสติกรวมด้วยนะวันนี้พลาสติกรวมหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทห้าสิบนะครับมีแนวโน้มว่าราคาพลาสติกอาจจะลงมานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ฝากติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเดี๋ยวไปต่อที่สินค้าหมวดต่อไปกันครับและหมวดต่อมาที่ผมอยากจะมาแจ้งข่าวร้ายนะครับนั่นก็คือในกลุ่มของ พี วี ซี ครับตอนนี้นะถ้าที่เห็นนะเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้จะมี พี วี ซี กองอยู่เยอะมากเลยเนาะแต่ณปัจจุบันนะตระกูล พี วี ซี เนี่ยงดซื้อแล้วนะครับตอนนี้ที่ผมยังพอซื้อได้เนี่ยจะเหลือแค่ท่อตรงฟ้าอย่างเดียวเนาะแต่พวก พี วี ซี สี พี วี ซี สีเหลืองนะสีขาวประตู พี วี ซี ราง พี วี ซี ต่างๆสายยางอ่อนสายยางแข็งสายยางเขียวนะครับณตอนนี้งดซื้อนะครับเนื่องจากว่าราคานะครับไม่สามารถไปได้แล้วนะครับวันนี้ร้านผมขออภัยจริงๆนะครับที่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำการรับซื้อแล้วนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมได้เช็คกับปลายทางแล้วนะครับ ที่สมุทรปราการปทุมธานีนะครับตรงนี้ยังสามารถรับซื้อได้ตามปกตินะครับในเขตภาคกลางเนี่ยไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ของพิษณุโลกเนี่ยเฉพาะร้านผมเนี่ยตอนนี้เริ่มงดซื้อแล้วแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆผมในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยน่าจะมีการทยอยงดซื้อตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะฝากติดตามข่าวสารใกล้ชิดด้วยนะเผื่อมีข่าวสารอะไรอัปเดตเกี่ยวกับหมวด พี วี ซี เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ฟังนะครับเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของขวดเบียร์กันครับและหมวดต่อมาที่อยากพามาพูดคุยจะเป็นในกลุ่มของลังเบียร์กันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอไปเริ่มต้นที่ลังช้างกันก่อนเลยเบียร์ช้างนะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่ลังละ สิบสองบาทห้าสิบนะครับผมต่อมาครับถ้าเป็นตระกูลเบียร์ไฮเนเก้นนะครับวันนี้หน้าร้านไฮเนเก้นจะซื้ออยู่ที่ลังละ สิบสอง บาทนะครับและต่อมาครับกลุ่มของพวกตระกูลขวดลีโอนะครับวันนี้หน้าร้านลีโอนะจะซื้ออยู่ที่ลังละ หก บาทนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะว่าช่วงนี้ลังเบียร์เนี่ยเป็นปีที่ราคาเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับสำหรับตระกูลขวดตระกูลลังต่างๆเนาะก็มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนเหมือนกันนะร้านเตมีรีไซเคิลนะว่าช่วงนี้ราคาขวดจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเตเขาก็เล่าให้ฟังว่าพี่ช่วงนี้ขวดเนี่ยแนวโน้มเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่อาจจะมีการปรับลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยเนาะขวดเพชรพลาสติกเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ราคาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะตัวขวดเนี่ยก็ยังสามารถขายเป็นลังได้ตามปกติถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ไม่ได้สูงเหมือนเมื่อก่อนแต่มันก็ยังพอขายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะใกล้ปีใหม่เนาะก็สามารถที่จะขายได้นะครับตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรลังที่จะใส่มาขอเป็นลังสิบสองนะครับยกตัวอย่างเช่นลีโอเนี่ยใส่ลังสิบสองมาแบบนี้ได้หมดเนาะไม่ว่าจะเป็นลังสิงห์ลังช้างหรือจะเป็นลังน้ำมันแบบนี้ที่เป็นลังสิบสองนะพวกนี้สามารถใส่เบียร์ขายได้ทั้งหมดเลยตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะหมวดขวดเบียร์ผมต้องเรียนอย่างนี้นะว่าเวลาใส่ขวดมาขายเนี่ยตัวไส้ในของตัวกล่องเนี่ยก็ต้องใส่มาด้วยนะครับผมเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยขวดมันอาจจะแตกเสียหายได้นะครับแล้วนอกจากนี้เองเนี่ยทางปลายทางเนี่ยมีการหักเงินด้วยนะหักลังละประมาณบาทสองบาทอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยทำการใส่ตัวไส้กล่องมาด้วยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่สินค้าหมวดต่อไปกันครับและหมวดต่อมาที่ผมอยากพามาพูดคุยจะเป็นในส่วนของตัวกระดาษย่อยกระดาษสีแบบนี้กันบ้างนะครับวันนี้นะครับกระดาษย่อยกระดาษสีนะครับหน้าร้านนะปรับลงมา สามสิบ ตังค์นะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทห้าสิบนะครับและตัวต่อมาครับในส่วนของตัวกระดาษลังน้ำตาลนะครับหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทสามสิบนะครับช่วงนี้กระดาษเนี่ยช่วงปลายปีเนี่ยกระดาษลงรูดเลยผิดธรรมชาติเหมือนกันเพราะปกติแล้วเนี่ยช่วงปลายปีเนี่ยตัวกระดาษเนี่ยราคาเนี่ยมันจะดีขึ้นเนาะเพราะมันผ่านหน้าฝนไปแล้วแล้วก็เข้าช่วงหน้าแล้งเนาะดันมาลงช่วงปลายปีนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยนะแล้วก็ย้ำกันอีกทีนะครับว่าร้านเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลาห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณสามารถที่จะโทรแจ้งผมได้เลยหรือ add ไลน์ผมมาก็ได้เป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณหนึ่งที่ครับลูกค้าก็รอรับเงินโอนอย่างเดียวนะครับผมสบายใจได้เลยนะครับแล้วก็มาในส่วนของสินค้าตัวต่อมาที่ผมอยากพามาพูดคุยเนาะจะเป็นในกลุ่มของตระกูลขวด เพกกันบ้างนะครับวันนี้นะครับ เพกใสของเรานะครับขวด พี อี ที เบอร์หนึ่งนะครับพวกตระกูลขวดน้ำดื่มต่างๆวันนี้นะครับขวด เพกหน้าร้านนะจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับ ต่อมาครับถ้าเป็นตระกูลขวดพวกตระกูลเพชรสกรีนเนาะวันนี้หน้าร้านเนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทห้าสิบนะครับและถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลเพชรขวดน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทห้าสิบนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเพชรเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาเยอะและตอนนี้การแยกประเภทเพชรเนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยยังมีความสับสนอยู่ในกลุ่มของเพชรขวดน้ำมันพืชกับเพชรใสเนาะย้ำอีกทีนะเพชรใสคือพวกเพชรน้ำดื่มนะครับเพชรขวดน้ำอัดลมนะครับพวกนี้จะเป็นตระกูลเพชรใสนะครับแต่ถ้าเป็นตระกูลขวดที่เป็นขวดน้ำมันพืชจะเป็นตระกูลเพชรน้ำมันพืชนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทห้าสิบเนาะราคาหน้าวันนี้หน้าร้านผมเนี่ยจะต่างกันอยู่ประมาณสักห้าสิบตังค์โดยประมาณนะครับตัวนี้ก็เป็นท่อ พี วี ซี อย่างที่ผมบอกนะว่าตอนนี้สิ่งที่ผมซื้อได้จะเป็นพวกท่อฟ้าท่อตรงแบบนี้ที่ยังเหลือซื้ออยู่ตัวสุดท้ายเพราะราคามันยังพอไปได้เนาะแต่ถ้าเป็นตระกูล พี วี ซี อื่นๆเนี่ยไอ้พวกประตู พี วี ซี พวก พี วี ซี สีขาว พี วี ซี สีเทาเนี่ยตอนนี้คือไม่ได้ซื้อแล้วนะครับไปต่อไม่ได้นะครับผมราคามันถูกจัดเนาะอันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของตระกูลพลาสติกต่างๆพลาสติกในชีวิตประจำวันของเรานะไม่ว่าจะเป็นตระกูลเบอร์สอง เอช ดี พี อี เบอร์สี่ แอล ดี พี อี หรือเบอร์ห้าตระกูล พี พี นะครับสามารถขายได้ทั้งหมดเลยตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้ย้ำอีกทีนะราคาพลาสติกรวมหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทห้าสิบนะครับพวกตระกูลนี้ยังพอไปได้อยู่นะครับผมสำหรับพวกตระกูลพลาสติกรวมเนาะแล้วก็สำหรับในกลุ่มของพวกตระกูลพลาสติกกรอบนะครับพวกตระกูลของเล่นเด็กหรือจะเป็นพวกหมวกกันน็อกต่างๆของเล่นเด็กเครื่องปรินเตอร์นะครับวันนี้ก็ยังสามารถซื้อขายได้ตามปกตินะครับวันนี้พลาสติกกรอบหน้าร้านเนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับแต่ถ้าแกะเอี่ยมมาเนาะก็มีราคาพิเศษให้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่สินค้าหมวดต่อไปกันบ้างครับ และในส่วนของสินค้าของพวกโลหะมูลค่าสูงนะอย่างที่คุณเห็นอยู่นะตอนนี้ช่างแนทของเรานะครับก็ต้องทำการกรีดเนาะพวกซิลิโคนพวกยางเนี่ยออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับจะได้เหลือแต่ตัวอลูมิเนียมเอี่ยมๆเนาะถึงจะสามารถขายได้นะครับผมพวกนี้ขายได้หมดตามปกติเนาะพวกโลอัพอะไรอย่างนี้ขายได้หมดนะครับโลอัพเนี่ยมันจะเป็นมีเนียมติดเหล็กเนาะวันนี้พวกอลูมิเนียมติดเหล็กหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทนะครับผมต่อมาอลูมิเนียมกระทะครับถ้าเป็นกระทะอลูมิเนียมแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบบาทนะครับสำหรับตัวอลูมิเนียมในช่วงนี้เป็นสินค้าที่มันพอไปได้ไม่ได้มี pain point ปัญหาอะไรน่ากลัวมากส่วนนู้นจะเป็นพวกตระกูลกลุ่มสแตนเลสเนาะที่ช่างโซดากำลังทำอยู่นะครับสแตนเลสนะครับผมวันนี้ถ้าเป็นสแตนเลสชิ้นเล็กนะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบบาทสำหรับตระกูลของสแตนเลสต่างๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพวกอันนี้ตู้เชื่อมเนาะตู้เชื่อมแบบนี้เวลาผมซื้อเข้านะถ้าเป็นแบบนี้นะจะเป็นเหล็กหนาตัวบนนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทห้าสิบนะครับผมสำหรับพวกตระกูลตู้เชื่อมต่างๆเนาะแล้วก็จะมี พวกบอร์ดพวกนี้ก็ยังสามารถขายได้ตามปกตินะครับบอร์ดปีนี้ต้องยอมรับว่าพวกขยะ electronic waste นะครับผมหรือ e-waste เนี่ยเป็นสินค้าที่ค่อนข้างมีปริมาณสินค้ามากแล้วก็เริ่มมีราคาที่ดีมากขึ้นนะครับช่วงนี้ราคาถือว่าค่อนข้างสวยเลยเดี๋ยวเราไปต่อที่หมวดของเศษเหล็กกันบ้างครับสำหรับในหมวดของเศษเหล็กนะครับวันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่เหล็กหนาก่อนเลยนะครับวันนี้พวกตระกูลเหล็กหนาไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับวันนี้เหล็กหนาหน้าร้านนะครับจะเริ่มต้นซื้อที่กิโลกรัมละห้าบาทห้าสิบไปจนถึงที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทห้าสิบนะครับแต่ถ้าเป็นเหล็กแผ่นตัดจากโรงเลเซอร์นะครับวันนี้ผมยังสามารถให้ราคาได้จนถึงแปดบาทอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเหล็กพวกนี้สามารถลองส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวผมดูในเรื่องของราคาให้นะครับและสำหรับท้ายคลิปนี้เองนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจขายขยะรีไซเคิลกับเราและสนับสนุนเราเสมอมา ขอบคุณทุกการติดตามในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook YouTube ไอ จี TikTok นะครับ คุณพิมพ์เข้าไปได้เลยว่า ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทย คุณเจอผมแน่นอน อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันไว้ เรามีคอนเทนต์ใหม่ๆออกอากาศเป็นประจำเสมอครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกลุ่มธุรกิจสุขภาพด้วยนะครับ ซี ดับเบิลยู คลินิกกายภาพบำบัดครับ เป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อ่างศิลาตรงข้ามกับศาลเทพเจ้านาจาก็สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้ครับ และเรามีในส่วนของ ซี ดับเบิลยู คลินิกกายภาพบำบัดสาขากรุงเทพด้วยนะครับ จะอยู่ที่สุขุมวิท สิบแปด นะครับ ทองหล่อ สิบแปด สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับ และนอกจากนี้เองนะครับเรายังมีสุรีพรคลินิกกายภาพบำบัดด้วย สุรีพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานี่เองนะครับอยู่ข้างๆโกดังผมเนาะก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวนะครับผมและจะมีในส่วนของธุรกิจดิจิตอลเอเจนซี่ด้วยนะครับ ซี ดับเบิลยู Media ครับเราเป็นดิจิตอลเอเจนซี่ครับที่รับทำการตลาดดิจิตอลแบบครบวงจรนะครับตั้งแต่การคิดกลยุทธ์ให้การวางแผนกลยุทธ์ให้ไปจนถึงการผลิตคอนเทนต์การโพสต์คอนเทนต์ต่างๆนะครับไปจนถึงการยิง ad โฆษณานะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับเราสามารถยิง ad ได้หลากหลายแพลตฟอร์มมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube นะครับผมหรือจะเป็นใน TikTok ต่างๆนะเราสามารถยิง ad ได้หมดนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณมากครับ